ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมล่าสุดกันสำหรับเกม Speed Drifter ก่อนอื่นเลยผมคาดการณ์ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่ช่วงปิดเทอมกันแล้วผมเพราะว่ากิจกรรมในตอนนี้คือกิจกรรมซิ่งเท่ต้อนรับปิดเทอมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 มีนาคมนี้ สำหรับกิจกรรม Student Style ผมจะเปิดให้เราเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะผมก็จะทำให้เราเนี่ยทำกิจกรรมอยู่ทั้งหมด 4 หัวข้อเพื่อสะสมในส่วนของตัวกล่องเปิดสุ่มของที่เป็นพวกเครื่องแต่งกายต่างๆที่เป็นแบบ limited เพราะเนื่องจากว่าเครื่องแต่งกายพวกนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องแต่งกายที่ไม่เปิดขายตามปกติแถมเวลาเราเปิดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ในรูปแบบถาวรด้วย มาดูดีกว่าว่าในส่วนของเครื่องแต่งกายเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ สำหรับภารกิจในกล่องแรกครับผมก็จะเป็นกล่องสีเหลืองของที่ drop เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวทรงผมก็จะมี 1 วัน 3 วัน 5 วัน แล้วก็ 7 วัน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับในรูปแบบของถาวร เงื่อนไขในการได้รับของผมเพียงแค่เราเนี่ยออนไลน์ในเกมครบ 10 นาทีเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเปิดสุ่มหาอันนี้ได้นะ กล่องที่2ครับผมก็จะเป็นกล่องสีแดงของที่ drop ก็จะเป็นในส่วนของตัวรองเท้าก็จะมี 1 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วัน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับถาวรเหมือนกันวิธีในการได้ผมขอเพียงแค่เราเนี่ยเข้าร่วมในโหมด Illuminate 48 1 ครั้ง และสำหรับการแข่งขันในโหมด Illuminate 48 ผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าควรที่จะขึ้นในอันดับรอบสุดท้ายได้ผมหรือก็คือ 6 คนสุดท้ายเพราะว่าในทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมพิเศษเพิ่มขึ้นเข้ามาเหมือนกันผมก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถแข่งขันครบ 1 ครั้งได้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของกิจกรรมที่เป็นกล่องแล้วก็ยังได้ในส่วนของตัวคูปอง S อีก 20 คูปอง เมื่อเข้าสู่รอบที่ 2 จะได้ในส่วนของแต้ม T-Point 100 แต้มเมื่อเข้าสู่รอบที่ 3 ก็จะได้คูปอง S อีก 30 อัน และก็เมื่อเราเนี่ยเข้าสู่รอบสุดท้ายเนี่ยจะได้รับ T-Point เพิ่มอีก 200 แต้ม ทำให้เราสามารถฟาร์มในส่วนของตัวคูปอง S เนี่ยอีก 50 คูปองฟรีๆในรายวัน และก็แต้ม T-Point อีก 300 แต้มเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเอามาอัปเกรดรถได้ กล่องที่ 3ครับผมกล่องสีเขียวของที่ drop เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวกางเกงก็จะมี 1 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วัน และก็ถาวรวิธีการได้รับกล่องนี้ผมก็เพียงแค่สำเร็จในการแข่งขันโหมดจัดอันดับ 1 ครั้ง และกล่องสุดท้ายกล่องที่4ผมก็จะ drop ในส่วนของตัวเสื้อแบบ 1 วัน 3 วัน 5 วัน และ 7 วัน และก็ถาวร สำหรับวิธีการได้รับกล่องสุดท้ายผมเพียงแค่เราเนี่ยแข่งขันให้สำเร็จ 5 ครั้งในโหมดอะไรก็ได้ และเมื่อเราเนี่ยทำภารกิจครบหมดทุกอันแล้วผมก็อย่าลืมที่จะกดในส่วนของตัวกล่องเพื่อรับของรางวัลกันด้วย มาถึงเวลาในการสุ่มกล่องแล้วผมก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะได้รับอะไรถาวรบ้างเนะเพราะหลายคนที่ผมเห็นไปเปิดมาในเพจต่างๆหรือว่าในกลุ่ม Facebook เนี่ยเขาก็เปิดมาแล้วก็ได้รับถาวรกันค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็หวังว่าวันแรกที่เราเปิดเนี่ยเราจะได้สักชิ้นหนึ่งนะที่เป็นถาวรนั่นเอง ก็มาเปิดกล่องแรกครับผมก็คือกล่องของเสื้อก็เปิดมาเป็น3 วัน <laughs> ก็ยังดีนะ3 วันนะสวมใส่ก่อน กล่องที่2รองเท้าถาวรมาโอ้โห3 วันอีกแล้วสวมใส่ต่อ กล่องที่3กระโปรงกดมาเป็น3 วันอีกแล้ว เดี๋ยวทำไมเลข3ลูกนี้มันขายดีจังโหยลูกนี้นี่จะออก333หรือเปล่า <laughs> ต่อมากล่องทรงผมเปิดมาเป็น1 วันโอเคกดสวมใส่เข้ามาผมโดยสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงผมสำหรับคนที่อยากจะสวมใส่กล่องพวกนี้ก็คือ สำหรับทริคเล็กๆน้อยๆในการเปิดกล่องกิจกรรมของผมในกรณีที่เราเนี่ยเปิดกล่องใช่ไหมมันจะเปิดได้ไอเทมตามเพศของตัวละครณตอนนั้นผมอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมใช้ตัวละครผู้หญิงเปิดมันก็จะได้รับไอเทมที่เป็นชุดของผู้หญิงแต่เกิดว่าเราใช้ตัวละครชายเปิดไอเทมที่ได้รับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวละครผู้ชาย และเมื่อเราผมเปิดแล้วบังเอิญว่าได้ไอเทมถาวรพอดีอย่างเช่นกรณีเนี่ยผมเปิดผมอ่ะปุ๊บแล้วได้ผมถาวรมาปุ๊บเนี่ยที่เป็นตัวละครผู้หญิงในการเปิดครั้งหน้าที่เป็นชุดของทรงผมครับผมเราก็ควรที่จะสับเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของตัวละครผู้ชายเพื่อลุ้นในส่วนของตัวไอเทมทรงผมถาวรของตัวละครผู้ชายก็ถือว่าเป็น trick เล็กน้อยครับผมในการเพิ่มในส่วนของตัวไอเทมถาวรให้กับ ID ของเรานั่นเองครับใครที่เปิดได้บ่อยๆเนี่ยก็อย่าลืมที่จะใช้ trick นี้กันได้นะ ในส่วนของชุดตัวละครผู้หญิงครับผมชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมก็เหมือนกับทางด้านของตัวชุดโรงเรียนแบบสหไปเวทหน่อยใช่ไหมใครที่ชอบแบบสไตล์เกาหลีเกาหลีแบบชุดนักเรียนเกาหลีหน่อยเนี่ยชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะแถมยังเป็นชุดที่เป็นแบบ limited ที่ไม่เปิดขายตามปกติถ้าเกิดว่าใครบังเอิญได้ถาวรเนี่ยบอกได้เลยว่าสามารถใส่ไปโชว์เพื่อนคนอื่นๆได้แน่นอน ในชุดตัวละครฝั่งผู้ชายผมถึงแม้ว่าผมจะไม่มีในส่วนของตัว gameplay มาให้ดูผมแต่ก็เอาภาพประกอบมาให้ดูแล้วกันนะสำหรับคนที่สนใจเพราะฉะนั้นผมก่อนที่เราเนี่ยจะเปิดก็อย่าลืมเลือกให้ดีๆผมว่าเราอยากจะเปิดทางด้านของตัวละครผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้ชายนะ และนอกจากกิจกรรมในตัวเกมผมทางเพจหลักของ Speed Drifter เนี่ยก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยผมก็คือกิจกรรมรวมตัว high school ถ่ายรูปชุดนักเรียนยกกิวกิวไหนเนี่ยโดนใจรับของรางวัลไปเลยยกกิว สำหรับเงื่อนไขในการทำกิจกรรมก็ผมขอเพียงแค่ให้เราเนี่ยใส่ชุดนักเรียนที่เราเนี่ยเปิดได้จากในส่วนของตัวกล่องกิจกรรมก่อนหน้านี้ แล้วก็ในการถ่ายรูปของผมจำนวนคนในรูปเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า 5 คน แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการโพสต์รูปอันนี้ผมข้างใต้ลิงก์ที่ทางตัวเกมเนี่ยกำหนดเอาไว้ผม โดยของรางวัลผมจะจัดส่งให้แก่ผู้ที่เป็นคนโพสต์ แล้วคนที่เป็นคนโพสต์เนี่ยจำเป็นจะต้องไปแจกของรางวัลให้กับผู้เล่นคนอื่นต่อเนื่องไปอีกครั้งหนึ่ง ระยะเวลาของกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 6-12 มีนาคม ประกาศกิจกรรมรางวัลผมก็จะประกาศในวันที่ 15 มีนาคม แล้วก็ของรางวัลเนี่ยจะส่งเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าเขาแจกในส่วนของตัว shelf เนี่ย 2,250 shelf มูลค่าเนี่ยก็อยู่ที่ 1,500 บาท สำหรับคนที่ได้ไปเนี่ยก็ถือว่าดวงดีมากๆ โดยเทคนิคในการถ่ายเนี่ยก็อยู่ที่ตามแต่ละระดับของกิลของแต่ละกิลเลยนะว่าจะถ่ายในรูปแบบไหน และนอกจากกิจกรรมในตัวเกมผมในส่วนของตัวไอเทมแฟชั่นในร้านค้าเนี่ยก็มีของบางอย่างเนี่ยที่แอบอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งผมคาดกันว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายแฟชั่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนใจในส่วนนี้นะ หลักๆเลยผมก็จะมีในส่วนของตัว เครื่องประดับต่างๆครับผมอย่างเช่น ประดับหลังที่จะเป็นปีกใหม่นีออนสีเขียว กระเป๋าใหม่ล่าสุดครับผมใครที่สนใจก็จัดกันได้ ประดับแขนก็จะมีในส่วนของตัวเข็มฉีดยาแล้วก็ดาบสีเขียว นี่มันก๊อปมาจากเกนจิหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ในส่วนของตัวกำไลผมก็จะมีนาฬิกาข้อมือแบบใหม่มาให้อีก1อัน แล้วก็แว่นตาเนี่ยก็จะมี2อันนะผมก็จะเป็นทางด้านของตัวคาดรูปที่เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็เป็นแว่นของสาวเซ็กซี่ใครที่ชอบเป็นสาวแว่นเนี่ยก็จัดกันได้นะ ต่างหูก็จะมีมาใหม่อีก2อันนะผมใครที่ชอบแบบไหนเนี่ยก็จัดกันได้ แล้วก็หน้ากากเนี่ยก็จะมีมาใหม่อีก2อัน ก็จะเป็นหน้ากากอันแรกเนี่ยก็จะเป็นแก้มแดงที่มาตอนช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ใครที่พลาดไปแล้วเนี่ยก็สามารถซื้อได้ แล้วก็มีในส่วนของตัว Foxtail หรือก็คือคาบหญ้าหรือคาบหาง เอาเป็นว่าใครเรียกแบบไหนก็ตามสไตล์ของแต่ละคนนะให้เราเนี่ยสามารถมาซื้อได้นะ แล้วก็แน่นอนผมเพื่อต้อนรับการปิดเทอมผมแล้วก็ได้ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็จะไปแง้นๆแข่งกับคนอื่นกันดีกว่าว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะใส่ชุดอะไรกันบ้างนะ และด่านที่เราต้องเจอในคราวนี้ผมโอ้โห เดี๋ยว <laughs> ให้ด่านนี้มาเลยเหรอ แต่ว่ามันก็น่าจะยังพอได้อยู่นะ มาดูดีกว่าว่าคนที่เราต้องเจอมีอะไรบ้าง มี K24 Angel Wing Laser แล้วก็ K24 1คัน แล้วก็โดฟอีก1คันอ๋อเอาวะ เราใช้เลเซอร์อยู่ผมตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยสามารถเบียดได้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาบอกได้เลยว่าเบียดซ้ายชน K24 นี่ปิวแน่นอน <laughs> โอเคลุยกันดีกว่าสำหรับตานี้ผมสำหรับการใส่ชุดนักเรียนแง้นๆเปิดมาครับผม ติด perfect ไป1ดอกครับผมเปิดกับ drift ติด double boost แซงหน้าไปได้ผมโอเคเอ้ยโอ้โหโดนชนเสียหลักไม่เป็นไรกดเทอร์โบตามไหมผม double drift โอเค drift จีนติดไปผมโอ้แต่เสียดายที่เมื่อกี้ชนกำแพงไปนิดนึงทำให้ชนกำแพงจะสวยกว่านี้ โอเค drift ตามไปครับผม ค่อยๆไปค่อยๆไปปึ๊ดปึ๊ด ยังไงก็ตามทันอยู่แล้วผม โอเคกดเทอร์โบ CW ไป1ทีครับผมเติมเกจโอเควิ่งวิ่งยาวไปเติมเกจอีกนิดนึงโอเคเข้าไทม์ไลน์ตรงยิงไป ในจังหวะนี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่เข้าโค้งสวยกว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการหันหน้าออกเนี่ยแล้วก็พุ่งตัวยาวๆเนี่ยก็จะดีกว่าซึ่งโดนไปนิดนึงครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรโอ้โหโดนตามหน้าแล้วว่ะเอ๊ะทำไมเขาวิ่งวิ่งแปลกๆหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โค้งนี่แหละต้องเข้าสวยมากโอ้โหแจ่มแมวมากขออีกโค้งนึงโอเคแล้วขออีกโค้ง โอเคแจ่มอยู่ครับผมอีกสักโค้งนึงCW ไว้ผมหนึ่งนิดนึง พุ่งยาวพุ่งยาวๆเอาวะทิ้งยาวๆเลยผมตานี้ CWW ทิ้งห่างไปครั้งหนึ่งโอเคกด quick turn หนีไป โอเคหันหน้าซ้ายหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา โอเควิ่งยาวไปครับผมโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเฉียวไปนิดนึงกระตุกไปนิดนึง โอ้มีกระตุกเล็กน้อยมีกระตุกเล็กน้อย ไม่กลัวไม่กลัวยังไงเราก็ตามทันอยู่ผม โอเคยิงยาวไปครับผม หันหน้านิ่งโค้งสวยๆโอเคสวยจัดมากตานี้ยิงตรงไป หันไปซ้ายโอเคไม่ชนกำแพงด้วยอ่ะวิ่งยาวๆไป อ้าวที่สองติดแน่นอนจังหวะนี้ชัวร์ครับผมโอเคติด drift จีนมาหนึ่งคลีครับผม ปึ๊ดโอเคเข้าช่องน้อย ตรงยาวๆไปครับผมตอนนี้เนี่ยยังไงก็ตามไม่ทันแน่นอน เข้าเส้นชัยไปผมก็ เปิดมาด้วยตาแรกผมชุดนักเรียนเครื่องแรงแล้วก็ทำสถิติใหม่ บอกได้เลยว่า นักเรียนนี่แรงจริงๆครับผมสำหรับชุดนี้ และก่อนที่เราจะจากกันไปผมก็เหมือนเดิมว่าอย่าลืมครับผมสำหรับซ้อมการแข่งขัน Speed Drifter Thailand Championship ปี 2019 เนื่องจากว่าพี่ลิงเนี่ยก็จะสมัครลงแข่งขันเหมือนกันนะผมใครที่เจอพี่ลิงเนี่ยก็อย่าลืมอ่อนข้อให้พี่ลิงหน่อยนะ <laughs> พี่ลิงก็อาจจะสู้ไม่ไหวเหมือนกันนะในบางครั้งครับผมก็เหมือนเดิมว่าการเปิดรับสมัครเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 มีนาคมใครที่สนใจเนี่ยก็ยินดีที่จะเข้าไปสมัครในฟอรัมหลักกันได้นะ เหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage ด้วยผม เจอกันงั้นๆ